สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายพี่น้องสบายดีพี่น้องตอนค่ำๆวันนี้พบกับช่องเจซีแต่มา
พอกับจ๊อบจอยที่เก้าจ้า
จ๊อบแอนจอย
จบแอนเจล
พี่น้อง
น้องอุ้มอิมอุ้ม
นางลองชุดใส่ใส่ชุดนี้บ่ไปตีบอลเล่คะ
ใส่สูทที่ละไป
ป๊าด
ไล่ล้างหน่อยไหมอ้าว
น้องอุ้มอิม
อันไหนอันไหนอุ้มอิ่ม
อุ้มอิม
อุ้มอุ้ม
เรียนแล้วไปป้อก็ไปนาด
อ่ะอ่ะลองเดินย่างแบบมึงดูค่ะ ปี๊บพี่น้องเอ๋ย นักสิ
หมายเลขเก้า
หมายเลขสิบเอ็ด
<laughs> มาเท้า
มาจากสองคอน
ป๊าดเริดค่ะ ปี๊บอย่าคือข้าวต้มมัดเนาะ <laughs>
สามสี่ยี่สิบสี่ สี่สิบ
พี่น้อง อันนางงามแม่มานค่ะ
เอาคนละไปอีกเอาไว้อีก
ก็ ก็ไงเรื่องในฮีดมาได้ มันหูดมาได้ค่ะ
ยืดไร
มันพอเป็นผ้ายืดเฮ้ย
เอามาสองสูตรหรือเปล่า
เป็นพายืด
เออมันผ้าตัวผ้ายืดพอไม่ได้ถือขึ้นมา
อืม
ชุดห้าบอ
นางลองชุดค่ะพี่น้องเอ๋ย
บอใช่พอดี
เออก็มันน้อย
มาใน
ทำได้ค่อย
เทรนหัวโปก
สุดเผากระต่าง
อยากว่ามันจะเลิงเด้
ย่างไปไหม
เอาเดินสวยๆค่ะ
เต
ใส่เกือบส่วนแก้วน้ำขาไหมเนี่ย
ตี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 
อันเดินแบบหรือเดินนี่อย่างอันนั้นนะ
งามเนาะสุดนี่นะ
โอ๊ยตายแล้ว
เป็นปงมอหนึ่งเฮ็ดก่อนเด้อ
ค่ะสิทธิ์ผม สิทธิ์ผมพร้อมนะคะ รู้วันว่าเอามาจากชุด
บ่
ยังอยู่ในชุดสีเขียวนั่น
พอแล้วเลยจะเอาสุเขียวอีกมาดิ
เอามาด้วยสูตรสีเขียวยัง
พอว่าจะเอาสุเขียวภาษาอีก
ชุดสีเขียวยังอยู่
เอามา
เอามา
ลองเปล่าให้ลุงอ้วนบ่สีใส่
จ้า
บ่
โอ๊ยมันน้อยโพด
ค่ะ นางงามกำลังจะมานึ่งข้าวนะคะ
สีมันน้อยโพดอันนี้นะ
มันตัวน้อยเรื่อง วันนี้นางงามหมายเลขหนึ่งมานึ่งข้าวค่ะ นางงามแม่มานนะคะพี่น้องเอ้ยเดือนกับเดือนคล้องเลยละท้องนี่ก็เบิ้งนี่ก็จนตีนสินม้นเลย นางงามข้าวต้มมัดค่ะ ปีนี้
อ่าแปดเดือนนั่นนี่สิเนาะ
ป้า
ไม่ได้เป็นเดือนเนาะได้เป็นเดือนนั่นนี่ สีแตกวานน่ะสีแตกเอาแท้สีแตกเอาว่า
<laughs>
เจ้าก็บวชแต่งไทยเจ้าก็ว่ากล้วยบวชชีเอาอีกแล้ว
อ่า ค่ะ โอ้ยกล้องกับกลางคืนก็สิเป็น
อาทิตย์ละสี่ครั้ง
ระยิบระยับหน่อยนะคะ
แต่เขาไปเลิกเรื่อง
งดแล้วนะคะงดหวานแล้ว
งดแล้วเหรอ
งดแล้วจะกินเปรี้ยวเลย
วันนี้เราได้เมนู อะไรนะในสายเลย
นึ่งเห็ด
ที่ไหนล่ะ
อันนี้
อ๋อ พี่น้องบ่ต้องไปหาให้มันเมื่อยค่ะมันแล่นมาหาเองค่ะเห็ดละโงกค่ะจกโลกจักเลกเกิดอยู่แถวทงแถวทาแถวทุงค่ะ วันนี้สิมา กิน หนึ่งเห็ดละโงกจำแจวค่ะฝีมือเจลานค่ะวันนี้เจซีบ่ได้ลงค่ะ
นอนค่ะ
นอนค่ะพรุ่งนี้ค่อยลงเดี๋ยวจะไป ไปรษณีย์ไปดูไอ้จดหมายพินให้เจเจี๊ยบอยู่ตอนนี้ก็
กำลัง
ค่ำแล้วพี่น้อง พวกนางสิไปออกกำลังกายกันอยู่ตอนนี้ก็ได้สิไปออกกำลังกายอยู่สนามบอล
กำลังเต้นเยอะแล้ว
เรื่องแต่ว่า
สนามบอลเล่ค่ะ
ยุ่งหัวมากันลงมาลงมา
ตอนนี้บรรยากาศตอนค่ำๆ ตามน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย มือนี่ก็จักเป็นอีหยังจีซีกับเมื่อยอยู่เบิดมือค่ะ สิไปหาออกกำลังกายเบิ่งเนาะก็ได้จักหน่อย ไปหาเบิ่งอาหารหูอาหารตาเนาะเอ้ยเนาะมื้อนี้พาไปเบิ่งนะคะบ่ได้ขึ้นมาแต่เฮิงเลย
โดย
ดอย <laughs> หลายหลังตอนนี้นางงามกำลังสิอุ่นเข่าอยู่นะคะ หนึ่งเฮ็ดแล้วแล้วก็มาแต่ออกกำลังกายแล้วก็นั่งกันสิเวยกันค่ะมื้อนี้ เจ๊ออกก็บ่เห็นขึ้นมาใส่ได้บ่หลายเรื่อง
เละมันน้อยนี่
บ่ได้เหรอ
หากใจบ่เป็น
เออ
ถ้าอยู่ไหนที่บอกเฮ้ย
มันยืดอยู่ได้ล่ะ
ซื้อเพิ่มอีกเนาะห้าพันเนาะ
บอมอันมือจากซ้ายน้ำมือนี่สินะอยู่
โอเค วันนี้เรา
โอ้ยข่าวเธอคุณหลบได้ลงอุ่น
เราจะไปดูแม่ยาลาเลิงกับแม่ยาล้านไปตีบอลเล่กันค่ะลุงอ้วนก็เฝ้าหมอเขาค่ะอุ้ยสวยค่ะใส่เกือบสนแก้ว
จิก จิกกล้องจิกกล้อง
จิก จิกสำไกไม่ลุงอ่อนค่ะ อย่าตอดนะคะ
ผู้ชายผู้
ใส่ชุดนี้ไปเป็นยังเอ้ย ใส่ชุดนี้ไปตีบานเป็นยัง
ก็ก็อ่านมาเองนะ
<laughs> ทำไมต้องอาย
ว้าวสุดสมนากันนาแต่บนนี่ฮะ
ค่ะ
นั่นนานนะ
<laughs> ไปเปลี่ยนชุดค่ะ จะไปสนามบอลกันพี่น้องติดตามไปดู
มาแก้สิบให้แน่
อ่ะไปเล่นกีฬาซะก่อน
มื้ออื่นเจ้าบ่
พอได้เถื่อว่าหายเมื่อยค่ะไปเบิ่งอาหารหูอาหารตาสนามกีฬากันเนาะ
เจ้าบ่ใส่เสื้อ บ่โชว์นมมันคือแหละ
ฮักขโลยปูนะ
คโลยปุคืออะไร
ทาแป้งก็ได้เฮ้ย
คโลยปุคืออะไร
งามและสุดตัวนี้ก็งาม
โจะ
ไปตรวจผู้ชายเหรอ
โอ้ยในไฟเป็นนี่นี่มันจะได้โยนมัน
ปี๊บ
ละ มึงใส่ชุดสีม่วงลองเบิ่งดู
บอมือผู้ชาย
ตัวนี้มันบ่ยืด
มันยืดแล้วก็ได้จ้องใช่
อืมนางเบิ้งได้สิ ถอดหายแล้วพี่น้องตอนนี้ทีมเจลาด กำลังลงยิงลาน
บ้านตุ๊กสนามเจ้า
แม่ยังเรื่องอยู่อีกทีมหนึ่งคนละฝั่งนะคะ
ไม่ไม่
เหนียวยิงล้าน
ห้ามห้าม
ตายเกเด <laughs> ในยาลานห้องตายอ้าย
บางงามปุ๊บหมดบางจะได้แต่ยัง
มันออกกัน
ทีมแม่ยาลานเป็นคนเสิร์ฟ
อย่ากล้องแล้วบอย หักคะแนนยาก
มาครับโอ้หลอก
แม่นยังคือดังอ้อยแล้วถ้ายิงละ โอ้ยบักยุ่งบ่ม่วนเด้ นักพุ่งนะมึงนั่น ไม่ใช่ละ <laughs> ทัน ไอ้ล่านจะเข้าพิษข้างแล้วค่อยวะ
บางนนมันต้องมาเอา
เอาลูกบอลน่ะ
เอ้า ตอนนี้ทีมเจรานกำลังสิแพ้แล้วค่ะ คืออะไร นายสาวนิรันดร์ สวัสดีครับ
น้ำมันนี่
สวัสดีครับคนรอ
โอ้
เป็นจังไรเขาเมิน
อย่าทัดอย่าทัดข่อยออกเด้อ เขาสิเขาไปเบิ่งข่อย
เออหน้าใหญ่ๆนี่ก็มาตัด <laughs> อ่ะอย่ามาตีบานเนาะเขานี่
เพราะมันเตะบาน
เหรอ
แลนน้ำเล็กน้อย
โอ๊ยไอ้ล้านขอว่าเจ้าเข่าพิษข้าง <laughs> บักยุ่งมันแพ้อยู่คูเซต
แล้วกูจับบานนี่
<laughs> นั่นเด้มันเฮ็ดไปแล้ว
บ่ได้ตีแล้วนี่จับแล้วนี่
โอ๊ย เอาม้วนๆนะก็เอ้ย อืม
แท้ๆนั่น แท้ๆนะมันจะเข้ามาตีนะมันเสิร์ฟบกขามนะแท้
อาจัดไปคุณพี่
ทัดดาวสิเห็ดนี่
ป้าทัดดาวจนสิแจ้งแล้วนี่
ตัดเจือนเหรอ
อืม
ไปไปบกลับเลย
อืม
มันเป็นหมุน
อืม ไม่ยันเลย <laughs> คะแนนเขาน้ำริ้วแล้ววะจาก งามคือไอ้ล้านนี่ ไอ้ล้านนะแม่โอ้ย
พูดเอาหมดแล้ว
ก้ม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 งองดากงองดาก
นี่
ยังตายอีกแล้วโอ้ยหนอ
เร็วจัดการ
โอ้ย บริมีอีหยังลีได้ทีมนี่ ตายอีกแล้ว มันมาทัน อันยังมาทันเข้ากันอยู่ มันสิแพ้จักเซตมันจังสิเข้ากันนั่น ยังคลุกกันอยู่เดี๋ยวนี้ เอาหีบโค้นหีบโค้นเข้ากัน เออ เข้ากันแล้วเบ้ย
กำลังเริ่มกำลังเริ่มขบวนเริ่ม ถึงโลกจะตียันหัวเขา
หนังยันล่มว่ะ ตอนนี้ทีมเจลานกำลังนำอยู่นำหลังนะคะ โอ้เสือบาวเสือบาวเนอะเอ้ย
ช่องเดี๋ยวก็ซื้อช่อง
เชสี
ซื้อสี
อืมตอนนี้นะกำลังจี้ นะกำลังจี้นะคะ น่ะคันคอยโยกกล้องแล้วเป็นอันบ่ได้โลด บ่สู่ถึงแม่ยะเลิงแล้วค่ะนะ น่ะโอ๊ย ว่างดอก ตอนนี้ทีมเจรานกำลังสิแพ้แล้ว บ่แม่นเบิดแล้วบ่เอ้ย
เออคลิปคลิปที่มันบูมเนี่ยก็มีหกหมื่นเนาะ
ไรแม่ แม่ยะเลิงกะ โอ๊ย คือติดกับเด็กน้อยนี่ <laughs> เบิดแหละ ตกลงแพ้แม่นบ่ทีมเจรานแพ้ <laughs> เสร็จสองนางว่านางบ่ยอมนะคะ นางลงทุนไปเท่าใดฮะนะ เริ่มเสร็จสองแล้วแม่ย่าย่าล้านย่ายฟังไปพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เจซีบ่ได้ลงค่ะ เมื่อยอยู่ลงไปยันเป็นลมกลางสนาม แต่แต่มาเบิ่งเขาเจ้าเล่น จริงก็อยากเล่นอยู่บ่ได้พ่อหึงเลย หึงจังมาเล่นแล้วก็เจ็บแหละ เจ๊กลานแพ้ไปเลยค่ะเซตหนึ่ง สิให้นางใส่สูทสวยๆมานางก็บ่กล้าใส่นางบอกว่า <laughs> จนเขาเล่นบานบ่ออก <laughs> มื้ออื่นพุ่นละเจ้ศรีก็จั่งสิได้กลับบ้านพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็สิได้นอนอยู่นำลุงอ้วนเจ๊ล้านพี่ละ ว่าเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้ศรีในเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิขอจบบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะจักหน่อยก็สิได้เมือละกินข้าว ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงเลยจ้าเพิ่นมาเล่นกีฬาก่อนเจ๊ล้านบอกว่า ว่าคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงมาสุขทุกคนโชคมันร่ำรวยจ้าไปแล้วจ้า